คือมันมีข่าวกระแสครับว่า
ค่ะ
จะมีซีกรัฐบาลเดิมเนี่ยเสนอชื่อแข่งประธานสภาครับวันนี้คุณอนุทินก็เลยระบุนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยครับยืนยันว่าพรรคจะดำเนินการตามวิถีทางตามระบอบรัฐสภาครับการฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเป็นหน้าที่ของพรรคที่ได้คะแนนเลือกมาตั้งเลือกตั้งมาอันดับหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
ส่วนการเลือกประธานสภาต้องพิจารณาตามวาระที่เสนอในที่ประชุมสภาต่อไปครับ
ค่ะ
ในขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นเองก็ยอมรับครับว่าในนามส่วนตัวหากได้นายสุชาติตันเจริญนั่งประธานสภาจะทำให้การเมืองดูสง่างามกว่าครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนักการเมืองทั้งสองท่านเลยฮะ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมีมติการโหวตยังไงคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอไปรับหนังสือก่อน
ไปรับหนังสือที่กกตใช่ไหมคะแล้วไปรายงานที่สภาเลยไหมคะ
ครับพรุ่งนี้นัด นัดสมาชิกพรรคภูมิใจไทยที่ได้รับเลือกตั้ง ไปรับหนังสือที่กกต
แล้วไปรายงานตัว
ไปรายงานตัวก็น่าจะเป็นวันจันทร์
ค่ะ
วันอาทิตย์ก็จะมีการประชุมปฐมนิเทศกันนิดหน่อย
ที่พรรคใช่ไหมคะ
ที่พรรคครับ
แปลว่าในวันอาทิตย์นี้ก็จะได้มติว่าในเรื่องของตำแหน่งประธานสภานี้จะเลือกใครจะโหวตใครหรือว่า
ก็ ยังไม่ได้เป็นวาระแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าก็เป็นการ
ค่ะ
นัดพบกันก่อนเพราะว่า น่าจะเป็นครั้งแรกที่สสในส่วนพรรคภูมิใจไทยทุกคนได้มา พบกันนะครับอย่างพร้อมเพรียง
อย่างในเรื่องของประธานสภาก็เป็นประเด็นว่าในพวก
เสียงดัง
ซีกเดิมเนี่ยก็คืออาจจะเสนอชื่อขึ้นมาแข่งอาจจะเป็นเสนอชื่อจากทางพรรคเพื่อไทยตรงนี้ อ่ามีการพูดคุยกันไหมคะมันก็ว่าในซีกซีกขั้วรัฐบาลเดิมนี่อาจจะเสนอชื่อคนที่มาแข่งประธานสภา
ใคร มีด้วยเหรอ ผมไม่ได้รับการประสานอะไรทั้งสิ้น
แล้วในส่วนของพรรคภูมิใจไทยจะจะมีมติอะไรยังไง
มัน ยังเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมคือให้ทางพรรค
สำหรับให้เป็นไปตามกติกา ประชาธิปไตย
ถ้าเขามีเสนอชื่อสองคนล่ะคะแล้วจะทำยังไง
ไม่ค่อยว่ากัน
อืม
ได้มากกว่ากันเรายึดมั่นกติกาในสภามากกว่า
ทางด้านรวมไทยที่มีแผนจะเสนอชื่อประธานสภาแข่งไหมครับ
เราคงไม่ เราคงต้องมีมารยาทก่อนเราคงไม่ไม่ไปถึงขนาดนั้น คาดคาดการณ์ว่าเป็นอย่างนั้นครับ
เห็นมีชื่อท่านสุชาติตันเจริญเข้ามาด้วยอะค่ะ อันนี้ถ้าเกิดมองเป็นท่านสุชาตินี่เหมาะสมไหมคะ
เอาในส่วนตัวแล้วอยู่จังหวัดติดกันนะฮะโดยส่วนตัวเราเองก็รู้จักกันเราก็คิดว่า อันนี้ถามในนามส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคนะผมว่าท่านก็ คุณวุฒิวัยวุฒิประสบการณ์ท่านจะสูงเนี่ยนะแล้วก็ ผมว่าผู้แทนที่ผ่านมาหลายสิบปีก็ ท่านก็เป็นผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ ของสภาของบ้านเมืองครับแต่ในส่วนนี้ในส่วนตัวผมนะผมพูดในส่วนตัว
และทั้งนี้ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยนะคะ ก็ยังมีการนัดหมายสมาชิกที่ได้รับรองจากกกต.ด้วยค่ะ จะเดินทางไปรับใบรับรองที่กกต.ในวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ก็ยังมีนะคะ ก็จะมีการนัดพูดคุยกันในพรรค ส่วนวันจันทร์ที่จะถึงก็จะเดินทางไปรายงานตัวต่อรัฐสภาค่ะ
ครับก็เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมือง
ครับ